นี่มันอะไรกัน ทำไมพินัยกรรมพ่อถึงยกให้พี่สาวหมดเลย ผมเป็นน้องชาย ผมก็ต้องได้สิ ที่ผ่านมา ผมก็ดีกับพ่อแม่ตลอด แล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีที่รัก หนี้ที่เราติดเขา เราจะเอาเรื่องอะไรไปอ้างเขาต่อ
โหก้า พ่อกับแม่คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณก็ขยันสร้างหนี้เหลือเกิน
เอาอย่างนี้ไหม พี่ชายเธอบริษัทก็ตั้งใหญ่โต พ่อแม่เธอที่ดินก็ตั้งเยอะแยะ เธอก็ไปขอแบ่งมาจากพี่ชายเธอสิ
เออ เข้าท่าดีนะ แต่ว่าฉันแต่งงานออกมาแล้วสิ พี่ชายฉันจะให้เหรอ
เออน่า ตอนนี้มันก็เหลือทางแค่นี้แหละ ไปให้สุดก่อนแล้วค่อยว่ากัน
นี่พวกน้องสองคนยังไม่คิดจะหยุดกันอีกเหรอ ยังจะไปกัดกินบ้านพี่เคนอีก
มาแล้วค่ะ อ้าวปุยฝ้าย
พี่แป๊ะ
นั่งก่อนสิ
พี่แป๊ะ พี่ชายหนูไม่อยู่บ้านเหรอคะ
เขาออกไปทำธุระได้สักพักแล้วอะนี่น้องสองคนก็ไม่ได้มาหาพี่ตั้งนานแล้ว น้องอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวพี่ไปทำมาให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกเราสองคนไม่อยากกิน ที่วันนี้เรามาหา เรามีเรื่องสำคัญจะคุยกับพี่เคนค่ะ ถ้าพี่เคนไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงหนูรบกวนพี่แป๊ะฝากบอกพี่เคนด้วยนะคะ
ได้สิ แล้วน้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่า บอกพี่ได้นะ
งั้นหนูขอพูดตรงๆเลยนะคะ ที่หนูมาหาพี่เคนวันนี้ หนูต้องการมาแบ่งที่ดินบ้านเก่าค่ะ
แต่ปุยฝ้าย น้องก็แต่งงานออกไปตั้งหลายปีแล้วนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่กับพี่เคนก็ดูแลพ่อแม่มาตลอด ภาระที่บ้าน พี่กับพี่เคนก็เป็นคนแบกไว้หมด บ้านเก่าน้องจะมาแบ่งยังไงล่ะ
นี่พี่พูดอะไรเนี่ย เป็นลูกสาวแล้วยังไง ลูกสาวไม่ใช่คนในครอบครัวเหรอ ถึงจะมาแบ่งที่ดินไม่ได้อะ
ใช่ก้า บ้านและที่ดินหลังนั้น ก็เป็นเงินที่พ่อแม่หนูซื้อไว้ทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมหนูถึงจะไม่มีสิทธิ์แบ่งล่ะ
พี่ก็ว่าแล้วทำไมวันนี้ถึงมาแปลก ปกติก็ไม่เคยมาหาพี่ที่ร้าน ที่แท้ก็อยากจะมาแบ่งที่ดินกับพ่อแม่นี่เอง
เอ๊ะ นี่พี่แป๊ะพูดอะไรออกมาเนี่ย อะไรคือหนูอยากได้ที่ดินของพ่อแม่ ยังไงมรดกของพวกท่าน หนูก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งที่จะมาแบ่งอยู่แล้ว ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้หนูก็ต้องได้ส่วนแบ่ง ที่ดินนี้ก็ถือเป็นมรดกตกทอดของบ้านเรานะ อีกอย่างในอนาคต เราก็ต้องแบ่งที่ดินกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เราก็แบ่งกันตอนนี้ให้มันจบๆไปสิ
มรดกตกทอดงั้นเหรอ นี่น้องเข้าใจความหมายคำนี้ไหม มรดกคือทรัพย์สินหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ถึงจะเรียกว่ามรดกตกทอด อีกอย่างก็ต้องดูพินัยกรรมของพวกท่านก่อน ว่าใครมีสิทธิ์ได้รับมรดกไป และตอนนี้พ่อแม่ของพวกเราก็ยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ไม่ได้เจ็บป่วยและมีโรคอะไร ตอนนี้พวกน้องจะมาแบ่งที่ดินกันแบบนี้ ถ้าแบ่งกันแล้วน้องจะให้พ่อแม่ไปอยู่ที่ไหน เรื่องนี้น้องเคยคิดกันบ้างไหม
นี่พี่แป๊ะ พี่ฮุบที่ดินไว้กะจะไม่แบ่งใครเลยใช่ไหม ไม่ต้องพูดก็รู้แล้วแหละ นี่พี่กับพี่เคนก็มีบ้านตั้งหลายหลังนี่ แบ่งให้พ่อแม่อยู่หลังนึงจะเป็นอะไรไป
จ้า นี่น้องจะพูดอะไร ก็ควรที่จะรู้จักคำว่ามารยาทบ้างนะ น้องเองก็เป็นแค่ลูกเขย น้องเคยทำอะไรให้พวกท่านหรือยัง เคยดูแลเอาใจใส่พวกท่านหรือเปล่า ปีหนึ่งพวกน้องสองคนกลับมาเยี่ยมพวกท่านกี่ครั้ง ปุยฝ้าย ตั้งแต่ที่น้องแต่งงานออกไป น้องไม่เคยกลับมาบ้านเลย น้องก็รู้ดีอยู่แก่ใจนี่ พวกน้องสองคนเคยเป็นห่วงความเป็นอยู่ ทุกสุขของพวกท่านบ้างหรือเปล่า แค่คำว่ากตัญญูอะยังสะกดเป็นอยู่ไหม อีกอย่างตอนนี้พวกท่านก็ร่างกายแข็งแรงดี ถ้าวันหนึ่งพวกท่านแก่และไม่สบายขึ้นมา พวกท่านจะพึ่งพาพวกน้องได้ยังไง
หุบปาก นี่คุณเป็นแค่คนนอก คุณอย่าพูดมากเลยนะ แล้วอย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวเรา อีกอย่าง ถ้าพ่อกับแม่ไม่สบาย ก็ต้องเป็นลูกชายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ที่ต้องคอยดูแลพวกท่าน และออกเงินค่ารักษา หนูเองก็เป็นลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ พ่อกับแม่ก็สมควรแล้วนี่ ที่พี่แปะกับพี่เคนต้องดูแลพวกท่าน นี่ พี่แป๊ะตบหนูทำไมเหรอคะ ก้า
นี่พี่แป๊ะ พี่ทำอะไรเนี่ย
ถ้าน้องยังเห็นว่าพี่เคนเป็นพี่ชายแท้ๆของน้อง น้องก็ต้องยอมรับว่าพี่เป็นพี่สะใภ้ของน้องด้วย ถ้าพี่เคนเขายืนอยู่ตรงนี้ข้างๆพี่ พี่เชื่อว่าเขาจะฟังในสิ่งที่พี่พูด และพี่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ว่าลูกสาวที่แต่งงานออกไป จะมาขอแบ่งมรดก โดยที่ไม่คิดจะดูแลพ่อแม่ของตัวเองเลย ถ้าน้องอยากแบ่งมรดกด้วย ได้สิ งั้นต่อไปค่ากิน ค่าใช้ ค่ารักษา และค่าประกันชีวิตของพวกท่าน เราสองครอบครัวก็มารับผิดชอบด้วยกัน และหารครึ่งกัน เราจะมาดูแลพวกท่านไปด้วยกัน ถ้าน้องเห็นด้วย มรดกเราก็จะแบ่งเท่าๆกัน แต่ถ้าไม่เห็นด้วย ก็ออกไปซะ ออกไปซะ ออกไปซะ ออก
ก้า ปุยฝ้าย พวกน้องสองคนเลิกทำตัวแบบนี้สักทีเถอะ แล้วพูดความจริงออกมาเลยนะ
ความจริงอะไรกันพี่แอนพี่อย่ามาเพ้อเจ้อนะ
นี่เรื่องทั้งหมดคิดว่าพี่ไม่รู้งั้นเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก้า มีคนโทรมาทวงเงินอีกแล้วนะ นี่คุณไปแพ้พนันมาอีกแล้วสิ เงินตั้งเยอะ เราจะใช้ยังไงเขาหมด
เมื่อคืนน่ะผมมั่นใจมากเลยนะ ผมก็จะทบต้นทบดอกแล้วเอากำไรเน้นๆให้มันจบๆไป แต่แมนยูนะสิดันมาแพ้อาร์เซนอลก็มาเสมออีกมันเลยเละไม่เป็นท่าเนี่ย
นี่คุณจะทำอะไรปรึกษากันก่อนสิ เงินตั้ง600,000มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ถ้าวันไหนเราถูกขึ้นมานะเราสบายไปทั้งชาติเลยนะ
ก่อนที่เราจะสบายอะตอนนี้เราต้องหาวิธีคืนเงินเขาก่อน
งั้นเอางี้ไหม ผมเห็นพินัยกรรมบ้านผมอะเป็นชื่อผมรับต่อจากพ่อหมดเลยนะ เราไปเอาสมบัติที่ดินที่พ่อจะแบ่งให้เอามาขายก่อนไหม
ทำแบบนี้มันโคตรแย่เลยนะ แต่ฉันว่า มันก็เป็นความคิดที่ดีนะ
พี่แป๊ะ นี่พี่ก็อย่าไปฟังพี่แอนมันมากเลยเหลียวไหลไปเรื่อยพี่แอนนี่พี่ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะทำไมยังพูดจาเพ้อเจ้ออีก ก็ว่าทำไมไม่มีคนเอาพี่ แก่ป่านนี้แล้วเดี๋ยวก็โดนหลังมือหรอก
เร็วไหลงั้นเหรอ นี่ก็ฟังเองสิ
เงินตั้งเยอะ เราจะใช้ยังไงเขาหมด
เมื่อคืนน่ะผมมั่นใจมากเลยนะ ผมก็จะทบต้นทบดอกแล้วเอากำไรเน้นๆให้มันจบๆงั้นเอางี้ไหม ผมเป็นพินัยกรรมบ้านผมอะเป็นชื่อผมรับต่อจากพ่อหมดเลยนะ
ทำแบบนี้มันโคตรแย่เลยนะ แต่ฉันว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีนะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ปุยฝ้ายก้า น้องสองคนก็โตกันแล้วนะ เมื่อไหร่จะเลิกพนันกันสักที
พี่แป๊ะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคะ
นี่พี่แอน แล้วทำไมพินัยกรรมบ้านเราทำไมถึงเป็นชื่อพี่หมด พี่ไปเป่าหูอะไรพ่ออีกเนี่ย
พี่ไปเป่าหูอะไรมางั้นเหรอ พี่ก็แค่เอาเรื่องทั้งหมดที่พี่ได้ยินไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็เลยให้ทนายเขียนพินัยกรรมใหม่ ดีนะที่พี่รู้ก่อน ไม่งั้นทรัพย์สินของบ้านเราก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่พี่อย่ามาทำตัวนิสัยแบบนี้นะ อ๋อ นี่คงเป็นเหตุผลที่พี่ไม่ยอมแต่งงานออกไปสักทีใช่ไหม เพราะพี่จะเอาสมบัติของพ่อไปหมดเลยใช่ไหม
พี่แป๊ะ พี่ช่วยคุยกับพี่เคนให้หน่อยนะคะ ช่วยหนูสักครั้งนะคะ
คุยเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรกันเหรอ
เคนคุณกลับมาแล้วเหรอ ก็น้องสาวคุณนะสิกับก้า เขาไปติดพนัน ติดหนี้สินเต็มไปหมดเลย แล้วตอนนี้ก็จะกลับมาแบ่งที่ดินของพ่อแม่คุณอะ
ยังไงหนูก็เป็นลูกสาว ครอบครัวเดียวกัน หนูก็ต้องมีสิทธิ์แบ่งที่ดินของพ่อแม่สิ
นี่มันอะไรกัน เป็นผู้หญิงที่แต่งงานออกจากบ้านแล้ว ยังกลับมาแย่งที่ดินอีก ไม่หนำซ้ำ ถ้ากลับมาพ่อทำธุรกิจล้มละลาย พี่ยังอยากช่วยหน่อย แต่นี่อะไรกัน ไปเสียพนันและติดหนี้สินคนอื่นเขา ยังมีหน้ากลับมาแย่งที่ดินอีก นี่ปุยฝ้าย พ่อแม่เราก็สอนเรามาดีนี่ น้องไปเอานิสัยเสียแบบนี้มาจากไหนเนี่ย หรือเป็นเพราะว่ากล้ามพาเสียคน
พี่เคนคะ หนูขอโทษนะคะ ครั้งนี้ช่วยหนูสักครั้งนะคะ
พี่เคนครับ พี่เคนช่วยพวกเราหน่อยนะครับ พวกเราหมดหนทางแล้วจริงๆครับ
ก่อขึ้นเองก็แก้กันเองสิ ออกไปจากบ้านพี่ซะ ไปสิ ไปไกลเลยนะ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 